สวัสดีค่ะ วันนี้ละครออนไลน์จะมาเล่าละครเรื่อง ความทรงจำสีจาง ซึ่งออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:20 ทางช่อง 3 ออนแอร์ตอนแรกวันที่ 17 กันยายนนี้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลย ความทรงจำที่สวยงาม ยังแจ่มชัดในใจใครคนหนึ่ง แต่สำหรับใครอีกคนกลับเลือนหายไป คล้ายเป็นเพียงรูปภาพสีจาง เพราะเส้นทางความรักของคนคู่นี้ที่สะเทือนใจ แต่ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะและคราบน้ำตา ความทรงจำสีจางเป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าของผู้จัดตู่ปิยวดีมาลีนนท์แห่งค่ายเวฟทีวี เวฟทีวีสร้างพล็อตเรื่อง ส่วนบทโทรทัศน์เขียนโดย สันสนี ตุลยธนบดี และตุลยาหันตรา กำกับการแสดงโดยณัฐกร สุทธาวาสเป็นการประกบคู่ของสองเต้ยครั้งแรก คือเต้ยพงศกร เมตตาริกานนท์ และเต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติ ร่วมด้วยนักแสดงมากฝีมือ อาทิ จ๊อบทัชพล กู้วงบัณฑิต ซีน ภัทราพร บุษราคำวดี บอล กำมันกลมแก้ว แค ชัทริกา สิทธิพรหม วินมาวินทวีผล หมูดิลกทองวัฒนา ฮันนี่พัฒสอนบุญเกียรติ น้ำฝนสวงสุดาลาวันประเสริฐ ป้อปรินวิการ เอนจอย ธิดารัตน์ ปรือทอง โมนา อมลดาชัยเดช ธนงศักดิ์ สุภทรัพย์ เมาสุดาชื่นบาน เอม วิทยวัฒน์ รัตนบุญบารมี แค่วงวชิราเพชรแก้ว โอ้โห ขนนักแสดงมากฝีมือมาอย่างคับคั่งเลยนะคะ งั้นเรามาฟังกันเลยค่ะ ความทรงจำสีจาง เป็นเรื่องราวของปรวีหรือแป้ง ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ไฟแรง ที่กำลังมีคนให้ความสนใจ เธอเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่สู้ชีวิต จิตใจดี ยึดมั่นในความดี เพราะนอกจากแป้งจะเรียนจบ food sci มาโดยตรงแล้ว แป้งก็ยังชื่นชอบการทำอาหาร และมีสไตล์การทำอาหารที่น่าสนใจเป็นของตัวเอง นั่นเป็นเพราะแป้งอยากให้พี่ป้อง พี่ชายคนเดียวของเธอที่หายไป พี่ชายที่เธอเฝ้ารอคอยให้กลับมา แต่ไม่มีวี่แววว่าพี่ป้องจะกลับมา แป้งเริ่มเข้าทำงานตามสาขาวิชาที่เรียนมากับบริษัท เฉลิมพิพัฒน์ฟู้ดแลนด์ ตามคำแนะนำของชมชนก เพื่อนสนิท ความตั้งใจและสดใสเป็นกันเองของแป้ง ทำให้ภูวดล เฉลิมพิพัฒน์ รู้สึกพิเศษ คุ้นเคยกับแป้งอย่างรวดเร็ว แม้ว่าภูวดลจะมีคู่หมายอย่างสริตาอยู่แล้วก็ตาม แต่ภูวดลกลับไม่เคยรู้สึกกับสริตามากไปกว่าน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้น แต่กับแป้งนั้นภูวดลรู้สึกผูกพันอย่างประหลาด เช่นเดียวกับแป้งที่รู้สึกอบอุ่น เวลาได้อยู่กับภูวดล เพราะภูวดลมีบางอย่างคล้ายกับพี่ป้องของเธอ แต่ภูวดลก็ไม่ใช่พี่ป้องของเธออยู่ดี ภูวดลเป็นคนหนักแน่น จริงจัง มีครบทั้งหน้าที่การงาน ครอบครัว มีสิ่งเดียวที่หายไปในวัยเด็กคือความทรงจำ เมื่อภูวดลและแป้งเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ จนกลายเป็นความรัก แม้จะมีอุปสรรคอยู่รอบตัว แต่ทั้งคู่ก็พร้อมจะจับมือฝ่าฟันไปด้วยกันเสมอ แต่ในที่สุดด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ทั้งคู่ต้องตัดสินใจยุติความรักครั้งนี้ให้เร็วที่สุด ภูวดลและแป้งจำต้องก้มหน้ายอมรับความจริงอันแสนเจ็บปวดนั้นให้ได้ เพราะไม่ว่าทั้งคู่จะรักกันมากเพียงไร แต่กลับไม่สามารถรักกันได้อย่างที่ใจต้องการ ความรักที่เคยแจ่มชัดในความรู้สึกจำต้องเก็บไว้ในส่วนลึกของความทรงจำสีจางๆเพียงเท่านั้น อ่ะ น่าติดตามใช่ไหมคะ มันเป็นเรื่องราวความรักอันงดงาม แต่ก็เจ็บปวดในความทรงจำ และจะมีบทสรุปแบบไหน จะลงเอยกันอย่างไร ขอให้เพื่อนๆห้ามพลาดนะคะ ทุกคืนวันพุธพฤหัส เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 กด 33 เริ่มตอนแรกพฤหัสบดีที่ 17 กันยายนนี้ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวและเรื่องย่อจากละครออนไลน์นะคะ